ไปซุก
ซุกดิมาไอ้ซุกไอ้ซุก ฮะ ซุกไหนล่ะ
แนมไปแนมมานี่ ฝนก็งามคือกันเด้นี่
อ้ายคือเว้าจังซั่น
<laughs> ต้องเจอของเซนจังซี่ล่ะ พอเท่าหวงลูกสาวหลาย
โอ้ย พี่จ้อยแกจะไปไหนนี่วันนี้นะ
กูจะไปหาน้องใหม่
โอ้หาน้องไหมแกจะไปทำอะไร
เตรียมของเซ็นไว้ให้พ่อเฒ่าแล้ว
ของเซ็นฉันก็มีคือกันนี่นะ เราควรนี่นะจะไปฝากพ่อตา อย่างงี้ จากเสี่ยวก็ต้องกลายเป็นศัตรูคักๆเลยเลยนี่
ก็ได้
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ใจเย็นๆพี่จ้อยใจเย็นเอางี้ไหมฉันมีข้อแม่ ถ้าใครแพ้ต้องลบทางให้คนชนะ
ก็ได้ <laughs> เลี้ยงไม่ยิ่งกูไม่เคยยอมไผอยู่แล้ว <laughs> เอ้ยคาถากูแน่ เติมน้ำมันอีกแล้ว
มันคือมาแห้งมาแรงโอ้ย ไอ้เฮ็ดหยังกับปลูกหยังไว้กับบ่
เอาของมาให้ เอาของมาให้พอเอามาให้พ่อกิน อ่ะพอ
เฮ็ดหยังมากินกันล่ะลูก
ลาบหมูพอนี่ตำบักหุ่งหนูเฮ็ดเองเขาหอนๆอ่ะพออ่ะหอน
ที่กินเป็นแต่แซ่บเว้ยมามามา
อีพ่อเคยซื้อเหล้าของมักของแก้วมาฝากเด้อ
อันนี้ก็เราซื้อมาจากร้านที่พ่อชอบกินนะครับเอามาฝาก อะไรเนี่ย
ซื้อมาแล้วก็เอาไว้อย่างนี้ละ
ครับผม
ตั้งแอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวกูจึงมากินเนาะจอบเบิ้งคุ้ยกูก่อน
ครับ
สองโตนี่ก็ตา
เป็นอย่างนี้สองคนนี่ พากันซื้อของไม่พอหลายแท้
โอ้
แม่นบลา
พี่เมย์ผมขอใช้เวลาส่วนตัวคุยกันหน่อยได้ไหม
เฮ้ยบ่ได้ กูมาหอดก่อน
ฉันมาหอดก่อน
กูมาหอดก่อน
ฉันก็มาถึงก่อนคือกันเลย
เฮ้ย
ยังไง
โอ้ยสองคนนี่เศร้าเลย บ่พากันมีเวียกมีงานบ่บอกพ่อมาด่าเลย ไปก็เฝ้าไปเด้อ ไปบอกพ่อมาหามาด่าเลย
กลับก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาหาใหม่
ไปแม่ไป
เกก็มาด้วยกันก่อน
กูไปนะ
เออเว้ยกูสองตัวนี่ก็ดีจังเว้ย เออกินเข้าไปย่ากินกันหลายๆลูกจะได้ออกลูกออกหลานไอ้พอหลายๆเออเกิดเป็นพวกมึงนี่ก็ยังดีก็ไอ้พวกสองตัวนั้น โอ้บ่ไหว ปั่นคุ้ย เออแต่ก็ดีขึ้นกันแล้วเว้ยมันซื้ออาหารมาให้กูกินซื้อเหล้าซื้อยาแบบนี้ดีเว้ยกูประหยัดเงินอีกหลายเติม
เอาพ่อให้หยังแล้วนะ
พวกประวัติศาสตร์ตอกนี่แล้ว
พ่อมาแล้วเอาอย่างกินแรกเดียว
ไข่ไก่ในเราอันนี้ไปเก็บเอาทำไมลูก
ไข่อีกแล้ว
หาไข่กันเด้อพ่อ
เออ
สวัสดีครับพี่พ่อ ว่าแต่ลูกสาวอีพ่อไปใส่ล่ะ
คุณเก็บไข่อยู่ในเราคุณ
ตี
เออ
อีพ่อนี่คอยซื้อมาให้จากหัวใจเลยเด้อให้อีพ่อ อีพ่อ ว่าแต่มื้อใดเจ้าสิยกลูกสาวให้ข่อย
โอ้ยก็ให้โตมีงานมีการ เฮ็ดมีให้มันเป็นหลักเป็นแหล่งก่อนตี พอจังกี่ยกให้จูจูจิมาเอากันนี่สิได้จังไดเว้ย
ข่อยสิรอเด้อ
พ่อครับนี่สวัสดีครับคุณพ่อ
เออสวัสดี
พี่จ้อยแกมาตอนไหนนี่
เขาเอิ้นว่าคนมีความรับผิดชอบเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เอาไปก่อน1 ขวดพรุ่งนี้ผมจัดให้2 ขวดไปเลยเขาเรียกว่าคนมีความรับผิดชอบ
อื่นข่อยสิให้เจ้า3 ขวด
ฉันให้4 ขวดครับ
ข่อยให้5 ขวด
ผมให้6 ขวดเลย
ข่อยให้เจ้าโหลหนึ่ง
เอา20ไปเลย
ข่อยให้เจ้าเบิดโรงงาน
เบิดโรงงาน เบิดโรงงานงั้นผมคงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าบ้านผมจนไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าเอา20 ขวดไปก่อนเนาะ
ป้าดพากันซื้อเหล่ามาให้พอ โอ้ยพอกินตับแข็งตายพอดีแบบ
แมนแทนที่จะซื้ออาหารเสริมมาให้จักซื้ออีหยังมาให้ซื้อเหล้ามาให้อีพอมันนี่แหม
เออไว้นี่ละ
ครับผมเอาไปเลยครับ
บ่เบิงเด้อให้สองคนนี่เบิงเอาสั่นไปสั่น
เออจมละ
นี่ถ้าไม่อยากจมก็กินไปเลยครับพ่อ
กินของข่อยดีกว่า
ไม่เอาของแกเอากลับเลยกินของผมดีกว่า
ของข่อยแซ่บ
ดีพ่อชอบพ่อชอบซื้อมาซื้อมา
กินรถมา ไม่ หายมาหา
ไอ้จอย จองมาได้จังไหนอ่ะ
มันเฝ้าถาม ไอ้ญาติความสูง ไอ้เข้าไปกันดิ
โอ้ไอ้เบาๆไอ้
อ้ายคิดฮอดอีหลาใจสิขาดแล้ว
มันเดือกูนี่ไอ้มาได้จังไดเลยแหม่
ก็อ้ายคิดฮอดอีหลาเนาะอ้ายฮักอีหลา
ไหม ดีไหม
ทำมันลงมาได้จังไดอ่ะ
บักทำมาลงมา
ทำมาลงเอง
บักทำมาลงมา
มาได้จังไดวะ
เฮ็ดจังไหนล่ะ
ไปซุกซุก
ซุกดิมาไอ้ซุกไอ้ซุกไอ้ซุกฮะ ซุกไหนล่ะ
พี่ไหม ทำอะไรอยู่
บอกไม่ทำอารมณ์ ออกตื่นมาได้ไหนนี่
ไม่รู้แล้วแต่ว่าจะ เขามาหาพี่ใหม่แหละแต่ว่าพ่อนอนยังน่ะ
โอ้ยนอนแล้วแล้วก็สิตื่น แล้วทำอารมณ์มาได้จังไดมันเดือกูดิ
ตอนนี้ขอเขาไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวกลัวใครมาเห็นน่ะ เนาะ
โอ้ยทำอารมณ์มาบอกว่าพ่อสิตื่นไหมอะ
ขอโทษขอโทษ โอ้ยขา พ่อคงจะนอนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
นอนแล้วคนสิตื่นมาเสียงดัง
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก
มาได้จังไดล่ะมันดึกแล้วดิ
เอ้า หัวใจมันอยู่นี่เนาะมันก็เลยมาเอง
มาลงปากหวาน
ก็ไม่ได้หวานแต่ปากเลยล่ะ อย่างอื่นก็หวานคือกัน
อีหยังมาหวานนะ
ลองรับตาดูสิ
จ้า มึงคุยกับไผน่ะ
แล้วทำมาลง
ชิบหาย
ไปซุก
ฮะ
ไปซุก
ชิบหายแล้ว
อันนี้เอาพ่อ นวล อันคุยโทรศัพท์อยู่ไหมจ้า
แต่มึงเปิดประตูให้พ่อเบิ่งดู
จ้าจ้าจ้าพ่อ
เปิดประตูใช่ไหม
จ้าพ่อ
เปิดประตูใช่ไหม ไหนมันเสียงอีหยังมันดังทางไหน
คุยอย่างพ่อโทรศัพท์ก็มูอยู่
มึงว่ามึงคุยโทรศัพท์ มาโทรศัพท์อีหยังเลยมันก็ป๋องแป้งต้วน เดี๋ยวนี้มันซุกอยู่ไสวะเสียงมันดังอยู่ในนี่แหละ เออ
มูมีพ่ออยู่ผู้เดียวคุย
บ้ากูได้ยินเสียงอยู่ว่ามันอยู่นี่กันบ่นั่น เฮ้ยพวกมึงสองโตนี้ปล่อยมาหาลูกสาวกูบอก
ผมเลยเขาพี่จอยพาผมมาครับพี่จอยพาผมมาครับ
บักนี้พาข่อยมา
ตายบักสองโตนี่
ไม่ได้มา
ตายแท้ๆ
พ่อครับผมสวัสดีครับพี่จอยพาผมมาครับเดี๋ยวผมก็ไปหาหมูก่อนหมูผมรออยู่ครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หยุดเลยหยุดเลย
บักกำลงตาแน่ด้วย
หยุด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 เดี๋ยวนี้เลยบักหมาสองโตนี่มึงมาลอยลูกสาวกู
สิกลับเบิด เมื่อยอยู่บ่อ้าย
อ้ายบ่เมื่อยดอกจ้า ขอบคุณจ้า
อ่ะแขกกลับเบิดแล้วบ่ลูก
เบิดละอีแม่
เอ้า ถ้าแขกเบิดแล้วเฮากา
อุ๊ย อ้ายก็ได้ ข่อยอายด้วยดิ
สิบ่ถ่ายตะเว้นตกดินแน่บ่
ยังก็ต้องถ่ายแต่เว้นตกดินละแม่
สิอยากหูอีหยัง เป็นเด็กเป็นเด็กน้อย ใหญ่กว่านี้ก็ยังค่อยอยากหู
และสั้นเดี๋ยวพวกข่อยเข้าไปในเฮียนกันเด้อแม่เด้อมันฮ้อนอ่ะ
ได้มาเสียน
อีแม่
อีหยังอีกอ่ะอีอันนี้
เป็นหยังก็ต้องถ่ายแต่เว้นตกดินน้ำล่ะ
กูก็บอกแล้วว่าให้มึงเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยมึงใส่อยากสู้หูเรื่องของผู้ใหญ่หลาย ถ่ายหอยไม่หมีหอยไม่หมีกัน
หอยไม่หมี อีหยังวะหอยไม่หมีคืออีหยังวะ
แม่นจ้ะ
อ้ายฮู้บ่ว่าตั้งแต่ข่อยเกิดมาเนี่ย ข่อยบ่เคยมีความสุขอีหยังจังซี่เลยเด้
อ้ายก็คือกันอ้ายมีความสุขแฮง
เอาเอ้ย พี่อ้ายมาแล้วบ่
ฝนแล้วอีแม่เราไปใส่เนี่ย
อีแม่เราอยู่หน้าพุ่นแม่เราให้ขอมาเอาเข่าเนี่ย เดี๋ยวเขาไปให้อีแม่ก่อน
อ๋อดี มาสั่นดีเลยแล้วอ้ายสิไปหน้าน้ำสิไปหาป่ามากินน้ำแรง
ก็ดีคือกันอ้ายเป่ามาได้ล่ะ
จ้าดีครับ
เฮ้ยหักเนาะ ถืออ้าย ไปกันเด้อเอ้ย โอ้ยมาไปหยาที่ดี ทางไปหน้าก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะ อย่างละอ้าย
ย่างไก่แท้แม่ท่าเขาอยู่ติ
แม่นแม่ถ่าเขาอยู่นี่เขาต้องพาเอาเขาไปให้แม่ดินี่
ไอ้เมื่อยอะย่างไก่บ่ค่อยได้ปวดขาพร้อม
อุ้ยบ่ได้ดอกอ้ายแม่แล้วถ่าเขาอยู่แล้วสิดา
นั่งพักเท่านี้ก่อนได้บ่จะเข้า
ข้าวเดียวเด้อ
เนี่ยนั่งเท่านี้แหละ แนมไปแนมมานี่ ฝนก็งามคือกันเด้นี่
ไอ้คือเว่าจังสั่นฝนเขินดินี่
ไอ้เว้าอีหลี ถ้าไอ้พ่อฝนก่อนนะไอ้แต่งงานกับฝนไปแล้ว
ไอ้คือเว้าแนวนี่ล่ะคิดหยังบ่เนาะ
ก็คิดแหละเนาะ สั่น ไอ้ไม่ยังสิบอก
มีหยังล่ะ
นี่แหละ เคยเย็บเมื่อนี้ไม่กะได้บอกไอ้ปวดขา
มีหยังล่ะ
ไอ้ขอหอมจากเทียได้บ่
อุ้ย ก็ได้เทื่อเดียวเด้อ
โอ้
ไอ้เป็นอีหยังนี่
ไอ้นอนตกเตียง
นอนตกเตียง
แม่นจ้า
โอ้ยตะแมนหอนเนาะ เฮ็ดหยังอยู่ล่ะนะ
เฮ็ดกับข้าวถ่ายแม่ตัว
ค่อยๆย่างไอ้ ค่อยๆนั่งไอ้
เป็นหยังล่ะซุ่มนั่น คือจังยางทานี่
ก็เมื่อคืนคอยนอนฝันอยู่ดีๆก็ตกเตียงแหม
ฝันดีติ ว่ามึงนอนผิดทาตกเตียงมากกว่า
เอ้าพี่อายว่าแต่ฝันดีน่ะฝันอหย่างเนาะ
อยากหูติล่ะ
หนูอยาก
คัสันอายจิเว้าให้ฟัง
เดี๋ยวก่อนสิเว้าอีหยังกัน
บ่มีหยังดอกจ้า
รับล่มคมในอีหยัง คือหอมแท้เฮ็ดอีหยังกินมาเนี่ย
แกงขี้แกงขี้
ฮะแกงขี้
แกงขี้เหล็กจ้ะเอ้ยอุ้ยเจ้าก็ตกใจคักเนาะ
นึกว่าแกงขี้ให้กินอีหลีเนาะ
มามามามือสูอย่าฆ่าตะเว้ากันหลายมาหาแตงพระเขาพระนามกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อุ้ยห่อนเด้เอ้ยห่อนเด้
แล้วมองนี่เลยจ้า
มามามา
หอมอีหลี
เอ้ยนะ
อ๋อไปหาจกปลาแดกมาหน่อยนี่หายมาพริกปงพริกปนน่ะหามาใส่
หมดอีก โอ้ย
อ้าย มานอนได้แล้วมันหอดเวลาละเด้
พักแน่จักมือบ่ได้บ่
อ้าย แห่งเฮาแต่งงานกันใหม่ๆจังซี่ติแห่งพักบ่ได้เลยเด้
หลังอ้ายยังหยอกบ่ทันหายเลย พักอีกจักมือท้อ
สั้นบ่เป็นหยังอ้ายนอนซื่อๆเดี๋ยวข่อยจัดให้เนาะ
โอเค คันซั่นกะนอนถ่าก่อนเลยแล้วอ้ายตามไป อยู่ไสวะคือหาบ่พ้อ
หยังวะ อ้ายหาอีหยัง
กะ มันเบิดอายุเด้ถ้ามันเบิดล่ะอ้ายสิได้ไปต่อแหม
อ้ายสิบ้าติ นี่มันทะเบียนสมรสเด้มันบ่แม่นใบขับขี่พอสิเบิดอายุแล้วสิต้องไปต่อ
เอ้าติมันบ่เบิดอายุบ่
โอ้ย ตายตายแล้วกูนี่ มีผัวเลือกผัวถือบ่น้อแบบนี้โอ้ย
เอ้า มันบ่มีอีหลีนะ
อ้ายมานอนได้แล้ว โอ้ย
อยู่ไสวะคือหาบ่พ้อ
โอ้ย ตายตายกู โอ้ย เรียกผัวผิดบ่นี่กูนี่โอ้ย